อืม นวดง่ายๆด้วยตัวเอง
เออนี่เส้นเราไม่เคยนวดนี่
ใช่ค่ะ
มันตึงเนาะ
หนูบอกแล้วว่ามันง่ายมากอ่ะป้าลองโยกนะคะ
อืม
ลองโยกโยกเลย ก็คือนั่งเข้าไปเลยค่ะ นั่งเข้าไป ให้ขอบตรงเลยหัวเข่าตรงนี้มาหน่อยนะคะ แล้วก็เลยเก้าอี้แล้วคุณป้าก็ยกขาขึ้นมา ยกตั้งเลย ยกตั้ง อืมตั้งกระดกเท้าปลายเท้าขึ้นมา แล้วคุณป้าก็โยกเลยค่ะ ลองโยกเลย โยก อ่า คือไอ้ขอบตรงเก้าอี้หรือขอบที่นั่งนะคะ มันจะนวดเรา
อืม เออใช่ว่ะ
สบายไหมคะ
อืม แต่ว่าของป้ามันจะตึงหน่อยเพราะว่า ป้าไม่ค่อยทำ
ใช่ ก็คุณป้าไม่ได้ทำแต่ทีเนี้ยหนูอะเห็นคุณป้าแล้วหนูคุณป้ากลัวจะขายของได้ไม่นาน <laughs> ทำเถอะเดี๋ยวยืนยืนแล้วมันจะล้ม
ใช่
อืม
เดี๋ยวค่อยๆไปก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะทำวันละนิดละหน่อย แล้วก็ มีอีกท่านะคะ มีอีกท่าหนึ่งก็คือไขว้ขาไปไขว้ขวามานั่งเหมือนเดิมเนี่ยค่ะ แล้วก็ไขว้ไปไขว้มา มันก็จะนวดแนวขวางตรง
เออ
หลังหลังข้อพับเลยขึ้นมาหน่อยอะค่ะ ก็จริงๆมันก็คือท่านั่งธรรมดาแหละค่ะเนี่ยนั่งธรรมดาเลย
มันก็ปวดไปเลยเนาะอืมใช่
อืม
นั่งธรรมดาแต่ว่าปวดเนาะเวลาเส้นน่ะมันตึงอยู่นะ
อืม ใช่ใช่ก็คือที่ถ้าคุณป้าไม่มีลูกค้าแล้วอ่ะ
อืม
คุณป้ามานั่งใช่ไหมคะ คุณป้าก็ยืดอย่างนี้เลย ก็คือจับไปตรงด้านหลังเข่าเลยค่ะ จับไปหลังเข่าแล้วก็ขยับขึ้นลงค่ะ ขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวาขึ้นลงแล้วก็บิดซ้ายบิดขวา ก็ให้ข้อต่อมันให้ผังผืดที่ข้อต่อให้เอ็นที่ข้อต่อมันขยับบ้างค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆคลายลง
เออนี่วันแรกมันไม่คลายหรอกเนาะ
คือแรกๆมันไม่คลายหรอกค่ะ คุณป้าต้องทำไปเรื่อยเพราะโอ้โหคุณป้าตัวหนามากเลย
อืม
มันตึงมันก็ต้องค่อยๆทำแต่ว่าไอ้ท่าโยกอันเนี้ยมันจะได้ข้างหลัง
อืม
อืมโยกไปเลยท่าไขว่ห้าง ท่าพื้นฐานสองนะคะ สอน คุณป้าขายส้มตำทำ คือพอยืดไปแล้วนะคะ คุณป้าไปงี้ก่อน พอยืดเสร็จค้างเสร็จคุณป้าขย่มเลยค่ะ ตึงตึงตึงเอออย่างเงี้ย มันจะค่อยๆกระเทาะค่อยๆบิดข้อต่อออกมาเองเนี่ย เดี๋ยวหลังมันจะเปิด เส้นประสาทที่หลังกระดูกข้อหลังมันจะเริ่มแบบค่อยๆถูกบิดเหมือนนวดอะค่ะ อืม เอามาได้ก็ขย่ม ขย่มเลยค่ะ อืม ขย่ม ขย่ม ก็มันจะค่อยๆยืดเองค่ะ อดทนหน่อยนะ เพราะว่ามันตึงมาเยอะเลยอะ
ตึงมาก
เออ มันตึงมากเลย ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าป้าไปทำพยายามไปทำหลังตื่นนอนกับก่อนนอนนะ แล้วทำทุกวันเลยทำพอสบายสบายตัวก็จบ เราจะได้นอนหลับสนิทตื่นเช้ามาเออยืดอีกนิดนึง มันก็เปิดเส้นประสาทเพื่อเตรียมตัวจะออกมาทำงานไง ส่วนก่อนนอนป้ายืนมาทั้งวันใช่ไหมขายของ พอก่อนนอนป้าก็ทำ ทำอยู่แค่นาทีสองนาทีก็ยืดแล้วไม่ต้องทำเยอะ ไปทำแค่นี้ก่อนนะ แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้น เนี่ยเทคนิคเลยก็คือโยก อ่า โยกเลยค่ะ โยก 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 โยกเลย โยกง่ายๆเลยค่ะ เห็นไหมคือคอบ่าไหล่คุณป้ามันตึงนานนะ คุณป้าต้องใช้เวลาหน่อยนะ โยก โยก โยกให้คอบ่าไหล่มันคลาย เออ พอคอบ่าไหล่มันคลายแล้วอ่ะ เลือดน่ะ มันจะไหลเวียนขึ้นหัวสะดวกหน่อย ถ้าตึงตึงตึงอย่างเงี้ยเยอะๆไหนจะหลังแข็งไหนจะคอบ่าไหล่ตึงอีก
อืม
ค่อยๆปลดล็อกไปค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆอ่อนตัวไปเองค่ะ
เออใช่
อืมลองโยก อืม เอียงคอไปข้างหนึ่งเอียงแล้วค้างไว้อ่าเอียงไม่เอียงแล้วค้างไว้แล้วก็โยกค่ะ เอียงค้างไว้อ่าแล้วก็โยกเลยโยกแขนเลยเอาแขนโยกเลยค่ะ อ่าสองข้างเลยค่ะแขนโยกสองข้างอืมเอียงคอค้างไว้ แล้วก็แขนโยกสองข้างอ่า แล้วก็เอียงเอียงคอมาอีกข้างนึงค้างไว้แล้วก็โยกโยกโยกเห็นไหมมันตึงแต่คราวนี้มันเหมือนการโยกคือเพิ่มแรงตึงเข้าไปค่ะ
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพอโยกอันนี้จนคลายแล้วนะเดี๋ยวหนูจะให้ค่อยๆหมุนหัวหมุนหัวนะคะ เพื่อที่จะให้คอบ่าไหล่มันแบบรอบๆเลยหมุนหมุนคอไปอย่างเงี้ย อ่าค่อยๆค่อยๆหมุนแบบหมุนหมุนหมุนเหมือนเหมือนควงเลยค่ะหมุนแบบหมุนหมุนอย่างเงี้ยคุณป้าหมุนอย่างเงี้ยหมุนแบบ หมุนอย่างเงี้ยรอบๆอย่างเงี้ยหมุนช้าๆช้าๆเลยอืม อืมค่อยๆค่อยๆเท่าที่ได้ก่อนค่ะค่อยๆเท่าที่ได้ เสยกดเสยแล้วก็ กดเสยกดค่อยๆใจเย็นๆนะคะก็คือกดไปแล้วเสยเสยขึ้นไปอ่ะเอาเอาตรงนี้กดก็ได้มันจะได้นวดตรงนี้เราไปด้วยอ่ะกดเสยกดเสยกดเสยขึ้นมากดเสยขึ้นมากดเสยกดเสยพอกดเสยได้เสร็จแล้วก็คึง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 เพื่อที่จะให้เอ็นมันยืดค่ะ เพราะว่าคุณป้ายกของหนักเนาะเก่งมาหมดเลยก็นวดมันนวดเอ็นด้วยตัวเองเนี่ยค่ะไม่ต้องไปจ้างให้ใครนวดนะคะ <laughs> มันเสียตังค์ก็คือค่อยๆนวดตัวเองค่ะใครที่ทำงานหนักอยู่ต่างจังหวัดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะคะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน <laughs> มันคือเรื่องจริงอ่ะหนูไม่ได้พูดอะไรโกหกเลยนะอ่าแล้วคุณป้าก็ไล่มาได้เลยตรงเนี้ยทำไงก็ได้ให้เอ็นมันอ่อนแต่คุณป้าจะอ่อนเร็วหน่อยเพราะว่าคุณป้ากล้ามเนื้อดีไง
อืม
คนที่ตัวหนาๆคุณภาพเอ็นมันก็จะแบบ เหมือนสารอาหารมันดีอะนะอืม <laughs> จะว่าไปอ้วนมันก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งนะคะ
<chuckles> อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นไงคะ
อืม
เบาไหม
อืม
จับดูดิ
อืม
แขนมันจะค่อยๆนิ่มลงเห็นไหมนิ่มลงทันทีทันควันเลยใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
อ่าแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งอ่ะเห็นไหมเพลินเลย
อืม
คือคือถ้านั่งรอลูกค้านั่งพักบ้างแล้วก็เออคลายๆนวดนวดบ้างคุณป้าจะไม่ทำอะไรเลยไม่ได้นะ <laughs> นี่ยังมีอีกหนูมีจริงๆอ่ะหนูมีอีกต้องหลายชิ้นส่วนเลยนะมันมันแก้ตัวเองได้หมดเลยเออ
เหรอ อืม
แต่ว่าก็ต้องมีความรู้นิดนึงไงแต่คราวนี้ปัญหาคือคนไม่รู้ก็ไม่กล้าทำ
อืม ใช่
เป็นไงคะรู้สึกว่ามันคลายเร็วไหมคะ
อืม อืม รู้สึกเบาแขน
เป็นไงบ้าง
อืม ค่อยยังชั่วหน่อย
คลายขึ้นเร็ว
อืม
ไหมคะ
ใช่
ที่ใช้แขนอีกข้างหนึ่งนวดเพราะอะไรวะแขนมันมีน้ำหนักแล้วพอเอาแขนข้างนี้นวดอีกแขนข้างนี้มันก็นวดข้างนั้น
อืม
มันช่วยเหลือกัน
อืม ใช่
คือมันเป็นเทคนิคสไตล์คนขี้เกียจอะค่ะ <laughs>
<chuckles> อืม
ถ้าขี้เกียจก็ต้องมีความรู้เยอะนิดนึงอืม
อืม อืม
เห็นไหมทำอยู่แค่เท่าที่หนูดูนะเชื่อไหมยังไม่ถึงนาทีนะเนี่ย
อืม
นาทีกว่ากว่าเองอะคลายแล้วอะ เร็วเลย คุณป้าตอบเสียงดังๆให้หนูหน่อยเดี๋ยวว่าว่ามันคลายเร็วไหมคะ
คลายเร็วค่ะ
<laughs> ชอบไหมคะ
<chuckles> ชอบค่ะ <chuckles> ชอบมากๆเลยค่ะ
อืม จกแล้วบิดกลับอันนี้นวดแขนด้านบนค่ะ ง่ายที่สุดละจกเข้าไปเหมือนบิดเนื้อขึ้นมาแล้วก็บิดขึ้นมาเลยก็บิดขึ้นมาเลย
อืม
อืมอืมเป็นไงเพลินเลย
อืม
สรุปก็คือ มันก็มันก็จะเบาแขน
อืมใช่
ถ้าป้ารอให้ตึงๆป้ามือบวมแน่ๆมือบวมมือล็อกนิ้วล็อก
อืม
ตามมาเป็นแพ็กเกจเลยค่ะเพราะนั้น
เออ
คลายๆมันไปแล้วก็จริงๆมืออ่ะหนูอ่ะมีอันนี้นะกำสะบัดแบกำสะบัดแบอันนี้ได้ทั้งโซนทั้งแขนเลยง่ายๆเลยกำสะบัดแบไปอ่ะ แบบสะบัดลงไปเลยค่ะให้มันมันมีแรงแบบสะบัดออกไปเออ พอมันมีแรงสะบัดออกไปเนี่ย ไม่ต้องสูงก็ได้ค่ะกลางๆอย่างเงี้ยเอาเอาสบายๆก่อนอย่าเก่งนะเออกำสะบัดแบไปกำสะบัดแบ กำสะบัดแล้วก็แบแบนี่กระดกมือขึ้นมาด้วยนะมันก็จะตึงแขนด้านในเข้ามาอีกจนคือมันยืดถึงหน้าอกเลยอะค่ะ อืมเพราะว่าดูแล้วคุณป้าเก่งอยู่เยอะมากเลย
เออมันตึงอะ
<laughs> เออมันตึง
มัน มันตึงมากเลย
ใช่
ครั้งแรกๆมันก็เจ็บดีนะเราต้องทำไปเรื่อย
มันต้องทำเรื่อยๆบอกได้เลยนะตึงไม่มีอะไรเลยก็คือต้องทำหนึ่งทำสองแต่ทำทุกวันมันจะเบาไปได้อย่าคาดหวังว่าทำครั้งเดียวแล้วมันจะหลุดนะเออ โน้มมั่งใช่ค่ะ ยืดบ้างโน้มบ้างนั่งรอลูกค้ามันต้องมีเวลาว่างมั่งอ่ะป้าก็ยืดยืดยืด คืออย่าไปอยู่นิ่งๆค่ะอย่าหลังมันแข็ง หนูอ่ะเห็นคุณป้าแล้วแหละหนูกลัวคุณป้าจะเดินเดินไปแล้วล้มไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าถ้าขาโก่งตัวหนามันมันยากมากเลยนะคะคุณป้าหนูบอกก่อน
ๆใช่ใช่
ไม่ต้องไป
เออข้ามบน
ถ้าเราไม่มีตังค์ไปให้ใครนวดอ่ะเราต้องขยันดูแลตัวเองอ่ะ ค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆดีเองใจเย็นเราตึงมาเยอะใช่ไหมเออ
อืม ใช่มันก็ทำงี้มันก็นึกโอ้ยไม่ว่าตึงมาก
อืม
ทำทุกวันเลยอย่างเงี้ย
ติ๊บด้วยไงเพราะว่าถือว่าสอนหนูไง ทำตามที่หนูบอก
เออ
ก็เดี๋ยวหนูขออนุญาตเอาคลิปไปโพสต์หน่อยละกันนะ
นะ
ค่ะ